นี่ครับถ้าใครมีกระป๋อง กาแฟแบบนี้นะครับ ก็ อย่าเพิ่งเก็บทิ้งหรือว่าเก็บขายนะครับ เรานำมา ใช้ประโยชน์นะครับ อย่างอื่นได้นะครับ เราไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับกระป๋องกาแฟนะครับ ก็ หลายๆท่านก็ทิ้งนะครับ หรือว่าเก็บไว้ขายนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีอีกหนึ่ง วิธีนะครับที่ เราจะนำมาใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะทำการ เอาฝาออกนะครับ วิธีการเอาฝาออกครับ เราก็จะเอาขูดกับพื้นปูนนะครับ ก็ไม่ตัดนะครับ ถ้าตัดแล้วเขาจะคมนะครับ ถ้าเราขูด แล้วฝาเขาก็จะหลุดออกมานะครับ ก็จะไม่มีความคมนะครับ เพราะว่าอ่าตรงนี้เขาหลุดออกมาแล้วนะครับ วิธีการครับเราก็จะนำ ปากกระป๋องเราคว่ำลงนี้ครับ แล้วก็ลูดกับพื้นปูนแบบนี้นะครับ นี่ครับลูดไปนะครับ สักพักนะครับ เห็นไหมครับ ก็ อ่าเมื่อเราทำการขูดไปนะครับ ก็จะเห็นว่าปูนนะครับเขากัด นี่ครับ ขอบนะครับ เดี๋ยวเราก็เปิดฝาได้เลยนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราขูดกับปูนนะครับ ก็เปิดฝาออกได้เลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ขอบนี้ไม่คมนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ไม่คมนะครับ นะครับลูดได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็เสร็จไปสองกระป๋องนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราอ่า เปิด ฝาเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะนำมาใช้ประโยชน์แบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็สามารถเอามาเก็บช้อนนะครับ นี่ครับ ก็เก็บช้อนได้นะครับ นี่ครับก็ ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็จะเก็บช้อน อ่าทานข้าวหรือว่าเป็นช้อนกาแฟกาแฟนะครับ ก็ได้หมดนะครับ ก็ประโยชน์ก็อ่า สามารถนำมาใช้ได้นะครับ โดยที่ เราไม่ต้องเอาไปขายหมดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ